สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับวันนี้เราก็มาเจอกันนะครับ เช้าของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ละเรามาตามงานข้าวโพดนะครับนี่ข้าวโพดที่ปลูก ร่วมแปลงยางนะครับนี่โอ้ยางก็เริ่มสวยแล้วครับแตกชงแตกฉัดนะ เอฟ ซี นะ เออสวยสวยสวยครับนี่นะโอ้ยางนี่ต้นโตแข็งแรงดีมากเลยนะครับนี่นะ อ่ะนี่เรามาดูโจทย์ของเรานะครับนี่ ข้าวโพดนะครับนะเลี้ยงสัตว์นะครับนี่พัน เอ็น เค หกแปดสี่แปดนะครับอายุสี่สิบวันนะครับนี่ โอ้เข้ามานี่ลึกนะครับนี่สูงนะครับนี่ อ่ะนะครับเพียงไหลแล้วนะครับนะโอ้ หลังจากที่รอดภาวะแล้งมานะครับ รอดปากหนอนโอ้หลายอย่างนะครับ <laughs> อ่า เอานะครับตอนนี้ก็ได้กินน้ำฝนแล้วล่ะครับนะฝนก็จะมืดมาก็จะตกอีกนะครับนี่ เอานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับฟอร์มต้นนะครับของเจ้า เอ็น เค หกแปดสี่แปดนะครับ เอานะปัญหาเรื่องหนอนนะครับตอนนี้เราก็ปรับเปลี่ยนตัวยาใหม่นะครับนะ จากเมื่อก่อนนี่ใช้เจ้า อีมาเมกตินนะครับนะเป็นยากำจัดหนอนนะครับนี่เราจะเปลี่ยนนะครับเป็น บาซิเล็กนะครับนะใช้สารชีวพันธุ์นะครับเข้ามา ควบคุมหนอนนะครับนี่ ก็จะแค่ฉีดพ่นพรุ่งนี้แหละครับนะก็ว่าจ้างนะครับทีมพ่นแล้วนะครับพ่อใหญ่เวทนะ <laughs> อ่า เอาพามาดูนะครับลึกๆเลยนะครับรอบนี้นะครับนี่ข้าวโพดนะครับนะ ปลูกในร่องยางนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับภาพนี้ไม่ได้เห็นมาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วละครับนะ หลังจากที่เรามีการทำอ้อยนะครับนี่ เห็นแล้วชื่นใจนะครับข้าวโพดนะ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อนะก็ ราคาจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะขอให้ได้ทำนะครับนี่นะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ ก็ลงทุนก็ถือว่าเยอะเลยนะครับการลงทุนการทำข้าวโพดนะครับนี่นะโอ้หมดเยอะแล้วครับนะ อ่าไม่เป็นไรครับเราก็ปลูกข้าวโพดนะครับ ข้อดีของการปลูกข้าวโพดนะครับนี่นะ นี่เจ้ายางพาราของเราก็จะได้กินปุ๋ยนะครับนี่กับข้าวโพดไปด้วยกันเลยนะครับนี่ อ่า ไม่นะครับการบำรุงนะครับการใส่ปุ๋ยตอนนี้ก็เราก็ใส่เต็มแล้วนะครับนะ เราก็รอนั่นเลยนะครับนี่ ทั้งปุ๋ยทางใบนะครับทั้ง ปุ๋ยเอาลูกเอา ฝักเอาอะไรนะครับ เราใส่ให้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ รอแค่เวลานะครับ นี่ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับ ตอนนี้นะ การบริหารจัดการในแปลงของเราก็ถือว่าทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้นะ รอบสองมีอีกแน่นอนนะครับนะยังไม่ยอมแพ้ครับนะการทำข้าวโพดนะครับ ทำไปครับเพื่อนะครับเป็นการนะครับนะ ให้มีอาหารเลี้ยงสัตว์นะครับนะ ถึงไม่ได้ไปขายที่ยุ้งฉางนะครับนะ แค่บอกนะครับพี่น้องนะครับก็จะมาซื้อเอาที่สวนก็มีนะครับนี่ อ่าเพราะว่าหลักๆทางนี้นะครับทำอ้อยนะทำอ้อยกับยางพารานะครับนะ การทำข้าวโพดนี่คิดแค่เป็นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะของพื้นที่นะครับโซนนี้นะครับการทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะ อ่า เอานะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่นะข้าวโพดของเรานะครับพัน NK หกแปดสี่แปดนะครับวันนี้ปลูกถี่ได้นะครับ เอฟ ซี นะอ่า เพื่อปลูกถี่ได้นะครับนี่นะอ่าก็ต้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เจริญเติบโตดีนะครับสม่ำเสมอกันทุกต้นแหละครับนะนี่ โอ้โห โอ้ถือว่าสุดยอดนะครับเห็นแล้วชื่นใจเลยนะครับ อ่า นี่หนอนก็จะเริ่มลงนะครับแล้วก็จะพ่นพรุ่งนี้แหละครับนะ ก็พอดีนะครับเป็นการทำลายไข่นะครับแล้วก็ตัดวงจรนะครับ อ่า เพราะว่าเราจะใช้สารชีวพันธุ์นะครับนะ เข้ามาควบคุมนะครับนี่ ข้าวโพดนะครับนี่ก็นี่ก็โตแล้วครับนะอู้ ถ้าหนอนไม่ทำลายใบนี่ใบสวยกว่านี้นะครับนะนี่หนอนโอ้ลงเยอะนะครับช่วงที่แล้วนะ ถือว่าสามวันสามวันพ่นสามวันพ่นแหละครับนะยากำจัดหนอนนะครับ อ่า โอ้โห นี่ครับ นี่นะ อืม ยางนะครับที่เราปลูกแรกๆเนาะโอ้ติดทุกต้นเลยครับนะแตกฉัดนะครับแล้วก็รอใส่ปุ๋ยนะครับ ประมาณเดือนหน้าครับในเดือนสิงหานะครับเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้เราก็ให้เขากินปุ๋ยนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยตกค้างอยู่ในดินเยอะนะครับนะอ่าดูแล้วครับแต่ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับนี่การเจริญเติบโตถือว่าพุ่งเลยนะครับยางนะ เพราะว่าอากาศปีนี้มันร้อนนะครับ มันอากาศไม่ค่อยเย็นนะครับ เป็นอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับนะ ทำให้รากของไอ้ข้าวโพดนี่ ไอ้รากของยางพารานะครับหดตัวนะครับ เอฟ ซี นะอ่า โอ้โห โอ้อย่างที่เห็นครับ เอฟ ซี นะนี่ครับ เราจะแผนภาพเป็นรูปมุมกว้างให้ดูเลยนะครับนะ สวนข้าวโพดเรานะครับนี่โอ้โห สุดยอดครับนะถือว่า เลือกพันธุ์เลือกเบอร์ได้ตรงโจทย์นะครับนะ เข้ากับสภาพอากาศเลยนะครับนี่นะโอ้โห แล้วก็คอยลุ้นกันนะครับ ช่วงมันออกดอกนะครับ ออกดอกติดฝักนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็จะหาความรู้นะครับใน YouTube นี่นะครับกับอาจารย์ใหญ่ๆนะหลายๆค่ายเลยนะครับ หลายๆช่องนะที่ให้ความรู้กับเรานะครับ อ่า โอ้โห เห็นแล้วมันชื่นใจนะครับ ต้นก็ยังไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี นะเพราะว่ามัน สภาพดินนะครับ มันเสื่อมโทรมนะแต่ว่ารอบสองเราจะต้อง ไปซื้อสารปรับปรุงดินนะครับ มา หว่านนะครับ ในแปลงก่อนนะถึงจะปลูกข้าวโพดได้นะครับสำหรับรอบสองนะ อ่า เอานะครับนี่ เราก็ต้องวางแผนไปแล้วครับนะ เพื่อจะได้นะครับ ผลผลิตนะครับ เพื่อป้อนให้กับ พี่น้องนะครับนะ คนที่เลี้ยงสัตว์เนาะเออ ได้มีอาหารให้สัตว์กินนะครับนี่ โอ้การเข้ามาทำลายก็ทำลายนะครับ แต่ว่ามันก็นั่นแหละ ไอ้แมลงตัวนี้ก็ตัวกินเลยนะครับเนี่ยแมลงนี่ นี่นี่นี่ตัวเนี้ยนะครับ ที่มันกินนะนะนี่ อ่ะกินกินไปนะครับ <laughs> อ่า ไอ้ตัวไหนที่มันรอดก็ปล่อยมันรอดนะครับนะเพราะว่าแล้ว มันจะว่ามันเยอะเกินนะครับ มันควบคุมยากนะครับนะสำหรับพืชนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นไข่แดงนะครับ เพราะว่ารอบข้างเรานี่มีแต่ป่าอ้อยหมดนะครับนะถือว่าเราเป็นไข่แดงนะครับนี่นะอ่า เห็นไหม เพราะว่า แมลงและศัตรูพืชมันก็จะ เข้ามาถล่มนะครับแปลงของเรานะครับเพราะเราเป็นไข่แดงนะครับ มี พืชมีข้าวโพดแค่แปลงเดียวนะครับนะที่ทำนะเนี่ย <laughs> เอานะครับ ก็ได้แค่นี้ก็เรียกว่าสุดยอดแล้วนะครับ เอฟ ซี นะรอดูช่วงติดฝักนะครับ เราจะถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเอา คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ